สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาดูกันให้เลยนะว่ามีลัคนาราศีใดบ้างที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยและปังในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ทั้งหมดที่สมัยได้คัดมานะคะ มีอยู่ หก ลัคนาราศีด้วยกันที่เข้าเกณฑ์นะ เราก็จะมาดูกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยว่ามีใครบ้าง แต่สมัยจะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะ เราก็จะยกมาให้กันแต่ละลัคนาราศีกันเลยค่ะ และคิวนี้นะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรคะคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวพระอังคารได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงตอนนี้และในปีนี้ทั้งปีนะ ดาวพระอังคารมีการโคจรได้จังหวะจะโคนดีมากค่ะ นั่นหมายความว่าดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณมีพละกำลังค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะ ดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย พันธุเป็นเกษตราธิบดี ลาภะเป็นเกษตราธิบดี มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงมีความมั่นคงในเรื่องของโชคลาภ มีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สมบัติค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ ก็สามารถลองได้ค่ะ ไม่เสียหายนะ และในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมตรงกับวันอาทิตย์ด้วย เป็นวันที่ดาวพระอังคารมีกำลังเต็มที่ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรเฮงรวยปังได้ในวันนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นใครที่ไม่ได้ชื่นชอบเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากทรัพย์สมบัติค่ะ ทรัพย์สมบัติที่คุณมุ่งหมายอยากจะซื้อก็ได้ซื้อ มีเกณฑ์ได้ซื้ออสังหา มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ได้ซื้อรถ มีเกณฑ์ได้ซื้อที่ดิน เป็นไปได้เลยนะคะ และใครที่กำลังจะโยกย้าย หรือกำลังจะอาศัยอยู่ในบ้านหรือในรถหลังไหนนะคะ สามารถนำตัวเลขรอบข้างตัวคุณ ไปซื้อไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เลยนะ ตัวเลขจากอสังหา ตัวเลขจากยานพาหนะ สามารถนำโชคนำลาภมาให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ ต้องแสดงความยินดีให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรด้วยนะ คุณถือว่าเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ขอให้รวยรวยรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ